โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมนะเอาเฮ้ยทำไมมันค่อยๆมืดวะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะก็คลิปในวันนี้นะครับผมนะผมจะมาทำการแจกโค้ดนะครับใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับที่ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมีโค้ดอะไรกันบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูนะครับฝากคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยละกันนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับก็โค้ดที่ผมจะใส่ทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ประมาณ10กว่าโค้ดได้เลยครับก็เป็นโค้ดทั้งหมดเลยนะครับที่ยังใส่ได้นะครับก็วิธีการใส่โค้ดนะครับก็ไปกดรูปนกสีขาวๆเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีโค้ดให้ใส่นะครับนะก็โค้ดแรกเลยนะเราไปกันที่โค้ดแรกนะเป็นโค้ดเพิ่ม EXP นะครับก็กดแล้วก็วางแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ก็ของผมใส่ไปแล้วนะมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็โค้ดต่อไปกันเลยละกันนะเราจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นโค้ดเพิ่ม EXP นะครับ ต่อไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันนะ อันนี้ก็โค้ดเพิ่ม EXP เหมือนกันนะครับ ผมใส่ไปน่าจะเกือบหมดแล้วนะอันนี้ก็เพิ่ม EXP นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ต่อไปเลยนะกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะ โอเค ก็ผมว่าน่าจะมีบางอันนะที่ผมยังไม่ได้ใส่นะโค้ดนี้อ่ะเอ้าอันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะ อ่ะโค้ดต่อไปเลย อันนี้ใส่ไปยังอันนี้ก็ใส่ไปแล้ว มันต้องมีสักโค้ดดิครับที่ผมยังไม่ได้ใส่อ่ะทุกคนโอ้โหใส่หมดแล้วเอาดี เอาดีๆอันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่นะมันก็สามารถใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดเพิ่ม EXP นะครับ นะ โอเคต่อไปนะมันจะเป็นโค้ด Big New นะครับเป็นชื่อพิเศษในเกมนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ใส่ โอเคมันเป็นชื่อพิเศษนะครับก็ไม่รู้ว่าเวลาพิมพ์มันจะขึ้นอะไรอ่ะ ไหนลองพิมพ์ชื่อช่องตัวเองดิ มีอะไรพิเศษไหมเนี่ย อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน มันหลอกกันหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มันใส่ได้นะครับโอ้โหแล้วมันเพิ่งขึ้นนะโอ้โหดูมันดีเลยดิครับทุกคน อันนี้เป็นชื่อ ใส่แล้วมันจะเป็นชื่อพิเศษในเกมนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับที่เหลือนะครับจะเป็นโค้ด re stat นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ โค้ด re stat นะครับเหมือนจะมี3โค้ดครับนะก็มีโค้ดนี้นะครับโค้ดที่1ผมขอยังไม่ใส่นะเพราะว่าผมไม่ได้ re stat อะไรนะครับนะ ก็โค้ดที่2นะครับจะเป็นโค้ดนี้นะครับนะโค้ดที่2ต่อไปนะครับโค้ดที่3นะครับจะเป็นโค้ดอันนี้เลยนะครับนะ ก็สามารถรีได้3รอบนะครับใครที่ยังอยากรี stat นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดนะครับ1เบลีนะครับกับโค้ด2เบลีนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเอามาให้ทำไมนะครับนะก็จะเป็นโค้ด1เบลีนะครับมันก็จะขึ้นมา1เบลีนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นโค้ด2เบลีนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาให้ทำไมนะครับก็แค่1กับ2เบลีนะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับโอเค ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดนะครับในเกมตอนนี้นะครับอัปเดต17นะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยว เราไปฟาร์มเล่นกันหน่อยละกันนะครับโอเคเปิดฮาคิเลย มานี่นี่นี่โอ้โหไอกระจอก นี่นี่นี่ไอกระจอกแต่ตรงนี้มัน เลเวล5นะครับสำหรับเลเวลเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่ที่ผมใช้ฟาร์มกันเลยละกันนะครับผมนะโอเค ลุยโอเคนะครับก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับผมนะก็เป็นที่ที่ผมใช้ฟาร์มนะครับก็เป็นเลเวล2เอ้ย427นะครับ200อะไรล่ะ ตอนนี้ผมเลเวล427นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปโลกใหม่ด้วยนะครับสำหรับตอนที่ผมเวล700นะครับก็แล้วก็มารับ quest แล้วก็ไปฟาร์มกันเลยละกันนะ จะฟาร์มให้ดูเล็กน้อยนะครับนะโอเค ก่อนอื่นนะครับแล้วก็เอ้ยผมลืมเปิดนี่ผมมีผลพาครับทุกคนโคตรเท่นะ โอเคผมก็จะลากมันมาเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นี่ ตรงนี้มันก็เวล375นะครับแต่มันก็ไม่ได้ขนามือผมเท่าไหร่นะเพราะว่าผมโหดเกินนะครับทุกคนโอ้โหดูดิผมมีทั้งผลพระทั้งดาบโยรุอะครับ ก็มาดิก็มาดินี่เดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดู นี่โคตรเท่นะครับผมนะ โอ้โหโคตรจะโหดนะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับผมก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเคอีกตัวเดียวนะครับ quest เราจะเสร็จละ ทำไมมันเกิดนานจังวะทุกคน เกิดแล้ว ฟัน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 โอ้โห level up แล้วนะครับ โอเคแล้วก็มารับ quest กันต่อเดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงนู้นบ้างดีกว่าทุกคน มันมีอีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค ไป โอเคมาถึงแล้วนะครับโอเคฟันฟัน แล้วก็ฟันมันไปนะครับเรียกมันให้มารวมกันนะครับเราจะได้ฆ่ากันทีเดียวนะครับ แล้วก็เรียกมันมาครับเรียกมันมาไปฟันเรียกมันมาครับทุกคน โอเค ก็ผมเพิ่งเล่นนะครับผมใครที่อยากเข้ามาสอนผมนะครับก็เข้ามาสอนกันได้นะครับใน Discord นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง Discord ผมให้นะครับผม ก็เพิ่งเล่นนะครับอะไรก็จะมีบางอันนะครับที่ผมยังไม่รู้นะครับก็สามารถเข้ามาบอกกันได้นะครับ โอเคแล้วก็ฆ่ามันต่อเลยนะโอ้โหไอ้มนุษย์เงือกกระจอก ไม่มันกระจอกอย่างนี้ครับทุกคนหรือว่าผมโหดเกินไปโอ้โห โทษทีนะพอดีพี่โหด ขาดอีกกี่ตัวเนี่ยขาดอีก3ตัวนะ แล้วก็ต้องรอมันเกิดนะครับทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โหเก่งเกินทุกคน นี่มาดิ มนุษย์เงือกเหรอ มนุษย์เงือกเหรอ มา ใช้ skill ไปที ใช้ skill ไปที เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมจะตายทุกคน เออ ก็มาดิ โอเค เออ ผมจำได้ว่ามันมีบอสด้วยนี่หว่า ใช่ปะโอ้โห นี่ไงครับบอส โอ้โห มันคือตัวอะไรนะ อ๋อ มันคือ ไอฉลามอะครับ เออ ที่มันอยู่ในการ์ตูนนะที่ลูฟี่มันต่อยกันนะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับ quest กันก่อนแล้วกัน ก่อนจะมาสู้กับมันนะครับ โอเค แล้วก็มารับ quest ตรงนี้ที่เดิมนะครับ ก็คือ Fishman Lord นะครับ อันที่ 3 นะครับ ก็ได้ 4 ล้าน EXP นะครับ โอ้โห โคตรจะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลย เราจะฆ่ามันได้ง่ายๆไหมครับ หรือว่ามันจะโหดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับนะ โอเค มาเลย ไอ้ฉลามฟันดิ โอ้โห มันกระจอกจังอะทุกคน ดูดิผมฟันมันไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เออ นี่ไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมีสองร่างทุกคน เฮ้ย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 เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า แต่ก็ไม่ขนามือพี่อะครับน้องๆ โอ้โห คือว่าพี่มันโหดเกินไปอะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ฟาร์มให้ดูแล้วนะครับ ว่าฟาร์มกันยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ See you ครับผม